มานะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ วันนี้ก็นั่นคือวันนี้ฤกษ์ยามงามดีที่เหมาะกับการเปิดกาชานะครับผมจะสี่ทุ่มแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นฤกษ์ดี เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับว่าเกมนี้เวลาเปิดเปิดกาชายังไง นี่คือวิธีการเปิดกาชาของเกมนี้นะครับ มันจะมีสองช่องอย่างนี้ครับ และให้คุณเลือกนะครับว่าคุณจะเปิดแล้วอะไรระหว่างตามนี้นะครับผม นี่คือสิ่งที่ต้องใช้นะครับ อ่า handgun เอส เอ็ม จี Rifle เอ อาร์ และ แอล เอ็ม จี แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับ Heavy ซึ่ง Heavy อย่าไปเปิดมันเลยครับ นานๆเปิดทีก็พอแล้ว ซึ่งอีเวนท์ที่เราซึ่งตอนนี้เราก็จะมาเปิดก็คือจะมาเปิดไอ้สี่ตัวที่ผมกำลังจะเปิดให้ดูนั่นอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ผมจะไปเปิดนะครับ ดูคำว่า rate up นะครับผม product rate up นะครับผม ถ้าถ้าไม่ชัดก็อย่าลืมเอาเอารูปรูปขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งเดี๋ยวส่งรูปให้ เดี๋ยวส่งรูปขึ้นฮะประมาณนี้นะครับ
ทีนี้
ซึ่งในภารกิจของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาเปิดกาชาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผม หนึ่งในห้านะครับผม ถ้าได้ หนึ่งในสี่ ตัวนี้ถือว่า Mission Complete ครับ แต่ถ้าได้ต่ำกว่านั้นก็ถือว่า Mission Fail นะครับผม
นี่ต้องเข้านี่เลยชิงร้อยชิงล้านแล้วมึงอะ
<laughs> จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
เพิ่งเดี๋ยวเพิ่ งต้าน ต้านสามารถเปิดอะไรนะสี่ตัวเมื่อกี้ได้ไหมเปิดใหม่ดิเอาใหม่ดิเริ่มใหม่ดิเนี่ย
เปิดกาชา สี่ ตัว เดี๋ยวมึงเอารูปขึ้นมาเลยก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งให้
ขอสักสองตัว
เอ้ย สี่ดิ สี่ดิ เดิมพันสูง
ขอ สี่ตัวได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
โอ้ทำไมทรัพยากรเยอะจังเลย
เดี๋ยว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 
นี่มันฟาร์ม นี่มันชีวิตฟาร์มมาจากไหนเหรอทำไมทรัพยากรมึงเยอะจังเลยอะ
อะไรนะ ก็
ฟาร์มเหรอ
รวยครับรวย เอ้ยแมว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 ตัวนี้ นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ นี่คือตัวที่ยะหายากที่สุดนะครับ นี่ก็คือ แอล เอ็ม จี อาร์ พี เค ศูนย์สอง สองศูนย์สาม นะครับผม ซิก เอ็ม ซี เอ็กซ์ พี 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 ดี สี่สิบ นะครับผม เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า นะครับผม และ เอ อาร์ ห้าเจ็ด นะครับผม
อันนี้มันเปิดในเลทนี่เหรอติกาชาพวกนี้เหรอ
เออ ใน ในนี้เลยหมดเลยครับ ซึ่ง
อุ้ย
ภารกิจของผมก็คือ
ร้อยยี่สิบ
เอ อาร์ สองกระบอกกับ เอส เอ็ม จี สองกระบอก แอล เอ็ม จี เดี๋ยวค่อยเปิดทีหลังก็ได้
อันไหนวะ
แต่ไม่รู้ทรัพยากรทรัพยากรจะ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 ถึงหรือเปล่า ซึ่งในภารกิจนี้ก็คือ ถ้าเปิดหมด ถ้าเปิดในหนึ่งในสี่ตัวนี้ครบหมดนะครับผม ได้ทุกได้สี่ตัว ถือว่า mission complete ครับ แต่ถ้าน้อยกว่านั้นก็คือ mission fail มาพร้อมแล้ว เราจะเริ่มชุดแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือนั่นก็คือเซต
มันคือปืนอะไร
เอ อาร์ มา อาจจะช่วยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ปังครั้งที่หนึ่ง กด
มันไม่มีเวลาบอกมันไม่มีไม่มีนั่นเหรอ เอาเราไปลุ้นเอาได้เลยเหรอยัง
ไม่ใช่ครับ คนละตัว
ทีเก้าหนึ่ง ปืนนี่ปืนอะไรอ่ะ
นี่ไม่ใช่ตัว มันเป็นตัวห้าดาว เอ อาร์ ห้าดาว ตัวที่ครั้งที่สอง เริ่ม
โอ้หนึ่งชั่วโมง
ไม่หวังอะไรแล้ว
สาม
อืม นี่กูจะเค็ม เค็มตลอดทั้งวันไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย อ้าว กดผิด กดผิด
เออไปรู้แล้วเออเออ
มา ไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยว ขอเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับ
นี่เขาพอดูปืนใหม่เมื่อกี้ดิ
อ่ะ
พอดูปืนเมื่อกี้ใหม่ดิไอ้ปืนเลดกาชามีเนี่ย
อ่า เลดกาชานะ อ่ะ
ดูปืนเมื่อกี้ใหม่
เดี๋ยวให้ดูเลย อ่ะ นี่คือทั้งหมดนะครับ
มันมี ไม่ผมไปดูเวลาให้มันจะมีเปล่าเดี๋ยวดูไปให้
เฮ้ย ไม่มี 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 ของงี้ต้องเสี่ยงดวงเว้ย
อืม
ของงี้ต้องเสี่ยงดวง ถ้าเปิดรูปออกนี่คือแจ็คพอตแตกทันที มา เปิดเลยไม่เสียเวลาละ
เอา ยังไม่ได้ลุ้นเลยไปก่อน
มา เฮ้ย สีดาวเป็น
สี่
ไม่ใช่ว่ะ หัวชมพูเหมือนกัน แต่ไม่ใช่
โอ้รวยยังเลยทำกูนี่หมดตั้งแต่แรกแล้วไอ้การ์ดทีดอคอเล็กคอเล็กคอแท็กนั่นแหละ
อืม เริ่มได้กลิ่นความเค็ม เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ความเค็มเริ่มแทรกซึมเข้ามาในร่างกายแล้ว
เฮ้ยอย่าโชว์เมียกูดิกิสกิสรีบกินเนี่ย ใจหวั่นไหวในสัน
ใจหวั่นไหว
อย่าเปิดรูปอย่าเปิดรูปกิส
อย่าหวั่นไหวดิ ทำ mission
ไอ้กิสลี่ เอ็ม เค พี บ่อยมันใจหวั่นไหว
อืม ไม่ ไม่ผ่าน ผมก็ไม่รู้นะ ระหว่างทรัพยากรกับไอ้นั่น อันไหนจะหมดก่อน เค็มอีกแล้ว เค็มอีกแล้ว สี่ดาว สี่ดาว เป็นไอ้สัตว์
ยู
ไทยห้าหกหนึ่ง เฮ้ย ไม่ได้สักทีวะ นี่ขนาดเรทอัพนะเนี่ย
อย่าไปบ่นดิ มึงก็บ่นอย่างนี้เหมือนวันนั้นน่ะไอ้
เอ้ย สามดาว เจ็ดเค
มึงมีโอกาสมากกว่ากูเยอะเลยนั่นแหละ
ไม่รู้อะไรจะหมดก่อนนะดิ ระหว่างทรัพยากรกับการ์ด
อุ้ย
เอ้ย
เอ เค ไปกิน
ห้าสิบเก้าใบ
ไม่มีเวลาบอกจริงเหรอวะ
ไม่ไม่ อันนี้คือเราต้องรู้เองเว้ย อือหือ ขาวเลยสัตว์ ขาวโพลน
ยูโรส
อืม นี่ไม่คิดจะออกจริงๆใช่ไหม
เอ็ม สี่ห้า
เฮ้ยสีดาว สีดาว สีดาว ไม่แตก
เอส เอ อาร์
มา วัดดวง โอ้ย หมดละ
ฮะ
โอ้ หมดละ
เอามาเหรอ
หมดแล้ว ยัง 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 หมายถึง
คลิปสั้นมากนะแปดนาทีนะ
อ่ะ สองดาวก่อน ตอนนี้ ห้าดาวเฮ้ย ห้าดาว ห้าดาว ได้เป็น เป็น เป็น
ใช่ไหมไม่ใช่เลยไทยเก้าห้า
หลุดเลท
ไม่มีการันตีเหรอ
ไม่ คือมันเป็นเลทอะ คือมันมีโอกาสเพิ่มแบบ มีโอกาสเปิดได้อะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เอ้ย กูจะรีบเปิดละอะ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย สี่ดาว สี่ดาว เป็น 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 เฮ้ย
เบียร์
บางครั้งเราก็เริ่มท้อไปแล้วเหมือนกัน อืม ขาวเลย ไอ้สี่ดาวอะ ไม่แตก
บอกว่าสองตัวก็คุ้มแล้วไอ้
มาถล่มเปิด ครับไอไออันศูนย์หนึ่งนี่พอจะมีหวังไหม
รุ่นศูนย์สองไหมล่ะ
เฮ้ยศูนย์สองไม่ต้องลุ้นเอาลุ้นศูนย์หนึ่งดีกว่าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเวลาเยอะ
แล้วแต่
มา กดปัง ห้าดาวเป็นเป็น
ไม่ใช่อ่ะ
ไอตอนไอตอนที่กูเปิดไอตอนที่กูเปิดกระบอกนี้มากูไม่เคยเปิดได้เลยด้วยที่ไอตอนกูจะเอากระบอกอื่นมึงเสือกเอากระบอกนี้มา กระบอกที่สองก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับ
หมดเลยหมดเลย
เฮ้ยกูเปิดจะหมดแล้วนะ ไม่คิดจะออกให้สักตัวจริงดิอ่ะ <laughs> โรงเต็ม เฮ้ย สี่ชั่วโมงสิบนาทีมาลุ้นดีกว่าจะได้อะไรอันแรกผ่านไป อันที่สองห้าดาวห้าดาวเปิดมาเป็นเป็น
ไม่ใช่อีกเหรอนี่กูลืมปืน
ไม่ใช่
ปืนลืมปืนเหล็กไปแล้วเนี่ย
มันเป็นปืนเลดปืนออกมาใหม่
จำไม่ได้นะ
ช่างมันเถอะมันจำได้แค่รูปก็พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ต้องกูก็ต้องเอารูปไป
รูปเรียนจำไม่ได้เลย
เป็นหน้าปกอยู่ดี
<laughs> รูป
เฮ้ยเฮ้ยออกออกออกก็เป็นเป็น
เอ้ยเมื่อกี้เลย เอาน้ำเอาน้ำมาแล้วเหรอเอาน้ำมาดูเพื่อนให้กำลังมาให้กำลังใจเพื่อนการเปิดกาชาเลย
เช็คก่อน
มันมาแล้วนี่
ไม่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 ลองลองกอไปก่อนก็ได้กอคลิปไปก่อน <laughs> กอคลิป
โอ้โหทำแบบกอได้
ตอนนี้มีอยู่ห้าร้อยสิบสี่นะครับการ์ดเร่งมีอยู่
ไม่รู้มัน
ห้าร้อยหกสิบสองนะครับผม
มันนับไหมยังไม่รู้
ทรัพยากร เริ่มล่อยหลอลงเรื่อยๆมา จะได้หรือไม่
มันเปิด มันเปิดกาชานานกว่ากูอีกโอเคครั้งละสองอันสอง
ไอ้สีดาวออกมาเป็น สงสัยกูลืมกดอันนี้แน่ๆเลย ไอ้เหี้ยไม่ออกว่ะ
อ่า คืออะไรเฮ้ยนี่สองร้อยเก้าเมื่อกี้
เอาไอ้เหี้ยเต็มอีกสงสัยกูลืมกดอันนี้แน่ๆเลยเลทมันเลยไม่ขึ้นนี้เหี้ย
กำลังดู
ปกติกูเปิดอันนี้ตลอด อืม สตาร์ท
มันคืออะไร อ้าวไปเลย
มันเป็น สามดาว มานี้ ไม่ได้
ไม่ได้เปิดทีละครั้งเหรอ
อืมอันนี้เริ่มเปิดทีละครั้งแล้วสงสัยกูเปิดผิดเมื่อตะกี้นี้ไอ้เหี้ยของเมื่อกี้นี้เสียเปล่าเลย
ต้องเปิดนี่ประมาณสองร้อยกว่าครั้ง
อืม เฮ้ย เริ่มเพิ่มเรทขึ้นแล้ว โอเค ซับ เหมือนกูรู้อะไรบางอย่างละ กูเปิดผิด
คนพิมพ์ด่ามาไอ้โง่
แหม ไอ้เหี้ย กูนึกว่าอันนั้นไง ปกติใช้ อ่ะ เรทที่สิบแปด เรทเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหม เฮ้ย ไอ้เหี้ย ออกแล้ว <laughs> แต่ แต่ไม่ใช่ตัวที่กูต้องการ ต่อ เออ เออ กดผิด กดผิด มา กดต่อ ยี่สิบสองละ มา เฮ้ย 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 แตกไหม แตกไหม แตก แตกแล้วเว้ย แตกแล้ว แตก แตกแล้ว
มันแตกไปตัวเดียวเอง
แตกไปตัวเดียว แตกไปตัวเดียว มาเปิด
เหมือนป้ายมาม่าคุณถ้าเอาเนี่ยไปเปิดน่าน่าจะดีกว่าอีกเอาถ้ามาเปิดนี่มันดีกว่าอีก
เมื่อกี้นี้กู
เสียค่าโง่ไปเท่าไหร่เสียค่าโง่เท่าไหร่เลย
โง้ย เอ้ย ไม่เป็นไร คนเรามันผิดพลาดกันได้ แต่พลาดบ่อยแล้วกู ต้องได้ เอส เอ็ม จี ไม่ก็ เอ อาร์ บ้างเหรอวะ มา เหลือ สามสิบสี่ ครั้ง เฮ้ย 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 แตกว่ะ เฮ้ย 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 ได้เว้ย โอ้ย สัตว์ดีใจ แตกไปสองแล้วนะเพื่อน
ถ้าเหมือนเหมือนเหมือนกูอยู่คนละโลกกับมันไหน
เหี้ย แตกไป แตกไปสองแล้ว
กูทำไปสองยิปไม่ไม่มีไอดีเลยไอ้ที่นี่มาเปิดคาชาครั้งแรกในห้องกูช่องกูแล้วมันก็ได้มาเลยสองตัว
ต่อไปนี้คือ เอ้ย อ้าว ไอ้ซับ ชิปเป่งละ ไอ้ตัวนี้มันเป็นเลทวะ
เปลี่ยนรถ
หมดแล้วหมดเลย
เอาหมดแล้ว
ไม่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  ยังเหลือ ยังเหลือ แป๊บนึง เดี๋ยวนะ งั้นแสดงว่า <laughs> ซับเพื่อน
อืม
<laughs> ต่อให้คนอื่นเปิดได้ มันก็ไม่มีใครเปิดได้ทั้งหมดสี่ตัวหรอกไอ้เหี้ย
มีสมาธิมากในการเปิดกาชาที่นี่
<laughs>
คุณด่านี่เงียบไปหมด
เงียบเลยเหมือนลุ้นอะไร
มันจะกวนสม เอ้ย
การเปิดกาชาต้องมีสมาธิด้วยเหรอ
ไม่ มัน มันก็ไม่ได้มีสมาธิหรอกไอ้เหี้ย
ใช่
มีสมาธิแต่กับเรื่องอื่น กับเรื่องไอ้ที่เป็นสาระไม่เคยมี
ทำไม ก่อนก่อนเปิดต้องนั่งสมาธิก่อนเหรอ
<chuckles>
เออ
อะไรแบบตั้งจิตอธิษฐานไม่ใช่ละ
โอเค คิดว่าหมดละ แม่งแจ็คพอตแตกสองตัวนะเว้ย
<chuckles>
ที่เหลือ กิบ
นะ
เนี่ย
เนี่ย
แล้วเนี่ย มัน มันขึ้นคำว่า เนี่ย เนี่ย
คำว่าอะไรจะรู้ไหมเนี่ย
อ่ะ เนี่ย ตรงตัวสีแดงๆ
อ่านไม่ทันไว้ช่างแม่งเถอะ
คือมันจำกัดเว้ย จำกัดก็คือ หนึ่ง หนึ่งอัน
โห
แต่ไม่เกมไม่ไม่อิสระเลยครับ
ซึ่ง ซึ่งในซึ่งในสี่อันเนี้ย คุณจะเปิดอันไหนก่อนก็ได้เว้ย เปิดอันไหนก่อนก็ได้ แต่ถ้าคุณเลือกไอ้ตัวนั้นเปิดมาแล้วอ่ะ ก็คือมันก็จะตันแค่นั้น คุณจะไม่มีสิทธิ์เปิดได้อีก
แล้วที่เหลือไงก็ปล่อยไปงั้นอ่ะ
ที่ที่เหลือก็ เออ ภารกิจล้มเหลว <laughs> ภารกิจล้มเหลว
ตัวไปกี่ตัวสองตัว
สรุปได้แค่สองตัวครับที่เหลือจบ
เห็นไหมกูพูดผิดตรงไหนบอกสองตอนต้นคลิปไปไหม ขอสองตัวไม่ก็ได้สองตัวจริงป่ะ เนี่ย
ไม่ทีแรกภารกิจทีแรกจะเอาสี่ตัวไง แบบกะจะเปิดได้สี่ตัว
เนี่ยไม่เชื่อกูไม่ไง
จบเลยครับ
<laughs>
คือได้ก็คือ
บนไว้แค่ว่าสอง
ก็คือ เอ อาร์ ห้าดาวกับ เอ อาร์ ที่เป็นสี่ดาวนะครับผม ส่วนที่เหลือไม่ได้ทำไม่สำเร็จ <laughs> อ่า คุณคุณพิธีกรจะมีอะไรจะพูดไหมครับ
พูดอะไร มันมันล่อกูประมาณยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก็กอกอคลิปเอาก็ได้ <laughs> เดี๋ยวกอกอคลิปเอาก็ได้
ตัดเอาไม่เหลือเท่าไหร่ไม่ได้เองเนี่ย
โอเคปิดปิด
ไว้กูเถอะ
ปิดเลยดีกว่า ปิดเลย
เอาไว้กู
พอละ ไม่ไหวไม่ไหว
แล้วเศร้า
โอเคไว้พบกันใหม่โอ้ใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ